คือตอนแรกเราจะกลับบ้านอยู่แล้ว แล้วอยู่ดีๆเพื่อนก็ตะโกนตอนอยู่สนามบินว่าอีเบ้งโคตรแฟร์โคตรแซ่บใครไปเกาหลีต้องซื้อจงซื้อ ดีไซน์ใดๆคือสวยมากๆ แล้วก็มีความแฟชั่นมากๆ ดีมาก สีแบบลงตัวมาก แล้วมันไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนทำสีเขียวเนี่ย อืม ไม่ตกล่อง สวย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมา haul เปิดกุของช็อปจากเกาหลีนะคะ ว่าที่ไปมาล่าสุดแล้วก็เพิ่งลงคลิป vlog ไป สอง อี พี เนี่ยบิงได้ช็อปอะไรมาบ้าง แต่ว่ารอบเนี้ยที่รวมมาให้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า แล้วก็accessory ต่างๆ เป็นแบรนด์ที่ทุกคนสามารถไปซื้อตามได้ละกัน เครื่องสำอางมีอะไรน่าอัปเดตบ้าง เพราะเราเชื่อว่าช่วงนี้หลายๆคนเนี่ยเริ่มไปเกาหลีกันแล้ว แล้วก็กำลังตามหาอยู่ว่าฉันจะซื้ออะไรดี มีอะไรน่าซื้อบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอเทมแฟชั่นแล้วก็มีคอนทงคอนแทคทุกอย่างเรียกได้ว่าครบทุกหมวด คลิปนี้ถ่ายมา สาม รอบแล้ว ฝนตกทุกวัน วันนี้ก็มืดอีกแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูว่าคลิปนี้เราจะสานฝันได้ถึงขนาดไหนนะคะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์จ้า อันนี้ได้จากร้าน Marshalwood แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ฮิตมาก ๆ ที่เกาหลีช่วงนี้ ความคอนเซปต์คือมินิมอลแต่มีความ colorful ลองเข้าไปดูใน ไอ จี เขาได้จะเห็นเลยว่ากระเป๋าเขาดีไซน์ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็พวก blogger หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์เกาหลีเขาจะใช้กันค่อนข้างเยอะ รุ่นนี้ที่บิงได้มาเนี่ย ได้มาจาก pop-up คือร้านเนี้ยเขาจะชอบไปเปิด pop-up บางคนไม่อยากสั่งออนไลน์แนะนำว่าให้ไปดูตามเวลาเขามี pop-up ที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยอย่างรอบที่บิงไปก็มีที่อีแทวอนคือจริงๆอ่ะเคยใช้ใบนี้ตัวสีชมพูอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าเออมันดีไซน์มันน่ารักดีแล้วหนังมันน่ารักคือถ้าเก็บไม่ดีก็ยู่อยู่แต่อันนี้หนังมันจะนิ่มๆหน่อยแล้วบิงไม่มีกระเป๋าสีเขียวเลยบิงได้มาในราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน วอนนะคะ ก็จะตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดพัน คือแบรนด์เนี้ยเขาจะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึงประมาณ แปดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่งก็จะเป็นแบรนด์ที่ราคาอาจจะแอบแรงนิดนึง ดีไซน์ใดๆคือสวยมากๆ แล้วก็มีความแฟชั่นมากๆ ส่วนตัวคิดว่าใบเนี้ยใส่ของได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ดูใช้งานได้จริง คือสะพายข้างแบบเนี้ย เออ มันเข้าเลยเนี่ย มันแฟร์ขึ้นมาแบบ มันเป็นกระเป๋าที่ทำให้เราดูแฟร์ อีกอย่างหนึ่งเขารู้สึกว่ามันน้ำหนักเบานะคะ ในนี้เขาก็จะมีพวกถุงผ้าอะไรใด ๆ มาให้ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่น่าซื้อนะ ถ้าใครไปเกาหลี มาต่อที่อันต่อไปนะคะ ก็กระเป๋าอยู่ คือไปทั้งที่อะเนาะแบรนด์เกาหลีอะกระเป๋ามันพลาดไม่ได้อยู่แล้ว เพราะมันแฟร์อะ
ใบเนี้ยแก ใครจะไปคิดได้
นี่คือ วาย ทู เค มาก ๆ เป็นคอลเลกชันใหม่ของ Marshalwood นะคะ แล้วก็มีหลายสีมาก ๆ อันนี้ได้มาจากร้าน Visual Age ก็จะเป็นร้านที่รวม multi brand อันนี้จะอยู่แถว ๆ ฮงแด ใบนี้ราคาน่ารักอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นิด ๆ แล้วก็เป็นซาตินนะคะ ส่วนตัวเราชอบมาก ๆ คือเราเดินเข้าไปในร้านแล้วเราสะดุดเลยกับดีไซน์ที่มันดูมีความ colorful มาก ๆ แล้วก็ดูแต่งตัวง่ายแล้วก็เหมาะกับสไตล์การแต่งตัวช่วงนี้ จริง ๆ แล้วรุ่นนี้เขามีหลายสีให้เลือกนะคะ แต่ว่าสีที่บิงเลือกมาบิงคิดว่าน่าจะเป็นสีที่ใช้ได้อาจจะไม่ทุกวันแต่ว่าดูแฟร์ คือเราให้เพื่อนโหวตแล้วตอนเราเลือกแล้วแบบมึงสีไหนทุกคนแบบเขียวน้ำตาล ร้านนี้ก็จะของเยอะนิดนึง แล้วก็มีแบบพวกดีไซเนอร์เกาหลีเยอะทั้งเสื้อผ้า ชุดว่ายน้ำหมวกอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย ใบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นใบแห่งความรีบแล้วกัน คือตอนแรกเราจะกลับบ้านอยู่แล้ว แล้วอยู่ดีๆเพื่อนก็ตะโกนตอนอยู่สนามบินว่าอีเบ้งมีไฟกาโป แล้วเราก็เลยแบบโอเค เออเข้าไปดูก็ได้ ปรากฏก็คือทุกคนได้มาคนละหนึ่งใบนะคะ อันนี้ของยี่ห้อไฟคาปูคือเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มาเหมือนกัน แต่คอนเซปต์เขาอ่ะจะมีความคล้ายๆกับ Stand Oil แต่ว่าจะมีความแฟชั่นกว่า คืออาจจะไม่ได้ดูแบบ everyday look เท่ากับของ Stand Oil คือเขาจะเน้นเป็นพวกกระเป๋าปุ๊กปิ๊กน่ารัก แล้วบิงชอบรุ่นนี้มากนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Marty Bag ราคาน่ารักด้วย จะอยู่ที่ราคาประมาณ สามพันแปดร้อย ถึง ห้าพัน บาทประมาณนี้ แล้วก็มีหลายแบบให้เลือกอย่างอันเก่าก่อนหน้านี้ที่เราได้มา อันนี้คือของยี่ห้อเดียวกัน คือมันน่ารักมากๆ แล้วมันก็มีหลายสี ม่วง ฟ้า ชมพู เขียว เหลือง คือมีทุกสี รอบที่แล้วได้อันนี้มา อันนี้ pre-order มา คือ pre-order มาก็จะราคาแรงนิดนึง แต่ว่าอันนี้ซื้อใน airport เลย คือเขาจะมี pop-up ใน airport อะมีแบบให้เลือกเยอะมาก แล้วมันได้ส่วนลดอีก จะเป็นสีแนวแบบ peanut butter หน่อย เหลืองๆที่คิดว่าใช้ได้ง่าย แล้วก็ถือได้สองแบบด้วย ถามว่าแฟร์ไหมก็บอกเลยว่ามาก แล้วก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ต้องมีนะคะ เราเชื่อว่าถ้าทุกคนไปเกาหลีต้องซื้อแน่ๆ ก็คือแว่นกันแดด โดยเฉพาะของแบรนด์ Gentle Monster นะคะ รอบนี้บิงได้มาทั้งหมด สอง ชิ้นนะ เดี๋ยวบิงจะมา unbox ให้ดูว่าที่เราได้มามีรุ่นไหนบ้าง อ่ะ packaging มันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ก็จะเป็นกล่องสีดำแบบนี้ แล้วก็เปิดมา เป็นซองอย่างนี้ แว่นตอนนี้ราคาของ Gentle มันจะสตาร์ทที่ประมาณ แปดพัน ถึง หมื่นหนึ่ง คือมันจะคล้ายๆกับอันที่ปอมได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความเป็นสีชามากกว่า อย่างลุคที่เราใส่ชุดเนี้ยก็คือ match กับเนี้ยดีงาม ราคาอันนี้น่าจะประมาณ แปดพัน ปลายๆหลายๆคนถามว่าช็อป Gentle Monster ก็ถ้าช็อปใหญ่สุดก็จะมีที่คาโรซูกิวอันนั้นของเยอะมาก แล้วก็มีทั้งหมด สามสี่ ชั้นให้เดินเลย เป็นช็อปที่แบบถ่ายรูปสวยด้วย ก็แนะนำว่าให้ไป แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ไปจริงๆอ่ะตามพวกห้างอ่ะอย่างเดอะฮุนไดโซอะไรเงี้ยก็จะมีขายหรือว่าตาม airport ก็จะมีขายเหมือนกันนะคะ เป็นช็อปแต่ของอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับช็อปใหญ่ของเขา แต่ถามว่าควรตำไหมถ้าไปเกาหลีอะควร ในส่วนอันต่อไปที่ได้มา อันนี้น่าจะเห็นใน vlog อยู่แล้วที่เฟิร์นลอง แต่บีไม่ได้ลองให้ดูแต่ว่าแอบเอาของเฟิร์นมาถ่ายรูป เอ๊ะงงว่าซื้อของเหมือนกัน อันนี้จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Lee L E I N อันเนี้ยแซ่บมาก วาย ทู เค มาก อันนี้คือรุ่นเดียวกับที่ปอมใส่แต่ปอมใส่สีดำแต่บิงอะได้สีนี้มา มันจะเป็นสีชมพูไล่สี ซึ่งบอกเลยว่าโคตรแฟร์โคตรแซ่บใส่แล้วแบบปังไม่ไหว ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน เก้าพัน แต่ว่าถ้าใครสายแฟชั่นอะจัดสีนี้เลย ไปเกาหลีสิ่งที่พลาดไม่ได้คืออะไรคะ
รองเท้า
อะไรที่ว่ายากที่ว่าฮิตไปถึงเกาหลีไปถึงถิ่นมันมีทุกอย่างอะไรที่บิงได้มาอันเนี้ยบิงชอบมากๆบิงอยากไปอยากทุกคนให้ทุกคนไปซื้อจงไปซื้อ คืออันเนี้ยซื้อใน เอ บี ซี Mart เป็นรองเท้าของ ด็อกเตอร์ Martin น่ารักมากแล้วบิงชอบมากคือมัน match กับชุดได้เยอะมากๆลดด้วยทุกคนเหลือประมาณ สามพัน นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยถือว่าเป็น ด็อกเตอร์ Martin ที่ไม่หนักไม่เจ็บไม่กัดเพราะปกติแบรนด์เนี้ยทั้งหนักทั้งเจ็บทั้งกัด แต่อันเนี้ยคือโอเคมากๆใส่สบายแล้วก็สีน่ารักมากคือมันจะเป็นสีชมพูดำซึ่งพอ match look ออกมาแล้วมันน่ารัก จริงๆรุ่นเนี้ยจะมีสีดำมีสีขาวแล้วก็มีสีชมพู สาขาที่บิงซื้อก็จะเป็นสาขาที่ฮงแด คือตรงฮงแดจะมีติดกันเป็นตับเลยทุกคนลองไปหาหลายๆสาขาดูบางทีมันอาจจะไม่มีไซส์สาขานั้น แต่ว่าอีกสาขาก็มีได้ แต่คู่เนี้ยถามว่าแนะนำไหมก็บอกเลยว่ามาก คือที่ไทยแพงมากไปซื้อที่นู่นคู่หนึ่งคือแบบ เก้าหมื่นเก้าพัน วอนอะคูณประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ประมาณ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย เท่านั้น ถูกมากคือร้านฮิ้วคือ สี่ พันห้าร้อย สามพันเก้าร้อย ขั้นต่ำคือเราไปถึงแล้วเราแบบเฮ้ยมันมีทุกไซส์เลยว่ะ คืออันนี้บิงซื้อมาคู่กับแป๊บดี New Balance ห้าสามศูนย์ แบบใส่คู่กัน แล้วก็สีเนี้ยมันเป็นสี earth tone ก็เป็นสีที่เรายังไม่มีเหมือนกัน แล้วบิงรู้สึกว่ามันแบบเป็นรองเท้าที่ตอบโจทย์ใส่สบาย ใส่เล่นฟิตเนสได้ ใส่วิ่งได้ แล้วก็ใส่แฟร์ๆก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นสีที่เออมันน่ารักว่ะ สีนี้มันดูแบบ match เสื้อผ้าง่ายเนาะ คือมีหลายสีให้เลือกมากๆนะ แล้วก็มีไซส์เยอะด้วย แนะนำว่าใครไปเกาหลีต้องซื้อ จงซื้อ อันนี้เป็นรุ่นที่ฮิตมากที่เกาหลีสลันใส่คนแรกเลยนะนางนำเทรนนะ จริงๆอะทุกยี่ห้อมีรุ่นนี้ Fila มี New Balance มี ราคาจะอยู่ที่ของ New Balance นะ สี่หมื่นเก้าพัน วอน คือไซส์มันจะเป็นแค่ไซส์ S M L อย่างนี้ใส่ S แป๊บใส่ไซส์ L ข้อเสียนะ ใส่กระเป๋ายากมาก คือทำให้กระเป๋าเต็มเร็วมาก เพราะว่าเป็นรองเท้าที่แบบไม่สามารถยืดหยุ่นได้ คือมันจะเป็นทรงนี้แข็งๆ แต่ว่านิ่มแล้วก็ใส่สบายมากๆ ถ้าใครหารองเท้าแตะก็ของ New Balance อันนี้ควรนะคะ ถ้าไปเกาหลี ขอต่อที่ New Balance นะคะ ก็อันนี้ได้หมวกมาด้วย น่ารักมาก บิ๊กชอบใส่หมวก New Balance กับ Nike อยู่ สอง แบรนด์ เพราะว่ามันเป็นหมวกแบรนด์สปอร์ตใช่ปะแต่ว่าใส่ออกมาแล้วแฟชั่น ที่เกาหลีอะมันจะเป็นธีมแบบคล้ายๆแบรนด์ Sporty and Rich ซึ่งถ้าเราซื้อ Sporty and Rich อะมันจะหมวกใบหนึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย แต่อันเนี้ยคือมันน่ารัก ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย วอน ก็ หนึ่งพันสองร้อย อะไรแบบนี้ ถ้าทุกคนเข้าไปนะในช็อปตาแตก หมวกเยอะมาก มีทุกสี จะ street minimal จะทรง bucket อะไรเงี้ย มีหมดเลย คือจริงๆมิงเคยมีของ New Balance สีแดงแล้ว คือที่เราซื้อตาม ไอ ยู มาใช่ไหม เดี๋ยวนี้เขาจะทำเป็น sport club อะแล้วก็ทรงสวยด้วยใส่แล้วหัวไม่บาน ฟ้าแดงคือถูกต้อง แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้ยังไม่มีก็เลยคิดว่าต้องมีเป็นลายฟ้าขาว แล้วก็มีโลโก้ New Balance ก็ใส่กับชุดแบบหวานๆได้ นึกถึงโมแก๊ป New Balance ตอบโจทย์ แล้วก็ได้อันนี้มานะคะ เป็นหมวกจากร้าน Simon Grocery ซึ่งเป็นหมวกที่แบบเออพันแปดอ่ะ คือเห็นแล้วก็รู้สึกว่าน่ารักแต่ราคาอาจจะแบบโหดร้ายไปนิดนึง แต่อันเนี้ยมันใส่ได้สองด้าน เราก็เลยแบบเออก็ได้ ก็คือใส่ด้านนี้ได้ ก็ไม่ค่อยเห็นหมวกที่แบบเออดูน่ารักแล้วก็ใส่ได้บ่อย สีพวกพาสเทลมันจะ match ง่าย มัน complete look ได้ดีนะในการแต่งตัว ขอโชว์เสื้อ New Balance นิดนึง อันนี้เป็นคอลเลกชัน X กับ Snoopy โคตรน่ารักที่สุด ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย วอน ก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่พันแปดร้อย ข้างหน้าเป็นอย่างนี้ ข้างหลัง ดีมาก แล้วมันเป็นเซต คือใส่เป็นเซต คือน่ารักมาก แล้วบิ๊กจะบอกว่าเสื้อมันอะอันเนี้ยจากการใส่ตัวที่แล้วนะ ซักไป สามสี่ รอบแล้ว
ไม่ย้วยไม่เหี่ยวไม่อะไรเลย
กูเป็นพรีเซนเตอร์ New Balance ป่ะนะ คือเราไม่รู้ว่าถ้าลงคลิปเนี้ยทุกคนที่ไปเกาหลีอะตอนนั้นมันจะหมดหรือยัง แต่ว่ามันเป็นคอลเลกชันที่ X กับ Snoopy แล้วมันแบบน่ารักสุดๆ แล้วมัน match กันคือถูกต้องอะแล้วก็ match กับรองเท้าอันเนี้ยคิดมาแล้วอันเนี้ยถ้าใครไปเดือน เจ็ด เดือน แปดอะบางแบรนด์มันจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนช่วงเปลี่ยน season ของเขาอะยิ่งเดือน แปดเนี่ยจะยิ่งยิ่งลดเยอะ แต่อันเนี้ยที่เราไปก็คือลดแล้วนะของสไตล์นันดา ก็คือได้มาเป็นเสื้อว่ายน้ำอย่างนี้แล้วแบบมันเป็นเดนิม แล้วมันเป็นทรงที่แบบอ่ะจริงๆชุดว่ายน้ำอะถ้าเราซื้อดีนิดนึงมันใส่ได้บ่อยแล้วมันใส่ว่ายน้ำได้จริงๆ อันเนี้ยผ้าดีแล้วแบบมันเก๋ อย่างเราซื้อตัวนี้มาเราใส่คลุมนิดนึง เฮ้ยมันก็แซบแหละ หรือเราใส่เดี่ยวๆอ่ะบิงชอบที่มันมี สาม ชิ้น มันมีกางเกงใช่ไหมอ่ะกางเกงว่ายน้ำก็ถือว่าเป็นทรงที่ใส่แล้วแบบถูกต้องอ่ะ ก็อันนี้มีกระโปรงอันนี้เป็นกระโปรงที่แบบกระโปรงว่ายน้ำเซตนี้คือถ้าใครผ่านแล้วยังเห็นอยู่นะ ในสไตล์นันดา ตรงสาขาฮงแดก็ช่วยไป F มาเพิ่มเพราะว่ามันน่ารักมากๆ แบรนด์เสื้อผ้าของเกาหลีบ้าง The Open Product นะคะ เป็นแบรนด์เกาหลีที่ฮิตมากๆเหมือนกัน ก็คือเสื้อตัวนี้ที่เราใส่เป็นเสื้อตัวเดียวกับที่ไอดอลเกาหลีหลายๆคนใส่ก็คือเวนดี้ใส่ บอกเลยว่าเวนดี้สำหรับบิงคือเจ้าแม่แฟชั่น เสื้อผ้าแบรนด์ดีไซเนอร์เกาหลีอะถ้าจะดูก็ดูเวนดี้ดู Red Velvet เราจะรู้เลยว่าเทรนด์มันมาจากไหน แบรนด์นี้ราคาจะสูงนิดนึง คือราคาจะประมาณ พันห้าร้อย up อย่างเสื้อยืดก็จะอยู่ที่ประมาณ พันหกร้อย พันเจ็ดร้อย แต่ว่าข้อดีคือมันไม่ย้วย แล้วแบบมันใส่ได้ตลอดเลย แล้วบิงว่าทรงมันสวยดีนะ มันเป็นทรง crop ที่ปกติเราก็ไม่ได้ชอบใส่ crop แต่อันเนี้ยใส่แล้วดูแบบสวยอะแล้วก็ได้อันนี้มาเนี่ยชอบมาก ราคา แปดหมื่นเก้าพัน วอน เพื่อนบอกว่ามึงซื้อทำไม แต่คือบิงรู้สึกว่าเออมันน่ารักมันดูได้ใส่บ่อยนะ แบบเรา match กับกางเกงยีนอะก็เข้า เรา match กับชุดว่ายน้ำข้างในสีน้ำเงินอะก็น่ารัก แล้วก็เห็นไอดอลเกาหลีหลายคนใส่แล้วบิงรู้สึกว่าเออมันสวยดีอะแล้วก็ได้หมวกมา หมวกทรงที่ถูกต้องเนี่ยคือห้ามบานเกินไป เวลาซื้อหมวกเนี่ยให้มันพอดี มันจะใส่แล้วหัวสวย อันเนี้ย วาย ทู เค มากๆ คิดถึงชุดนอนมันจะมีอยู่สองยี่ห้อ ชุดนอนเนี่ยที่เกาหลีน่ารักมาก แต่ราคาก็คือโหดร้าย แต่ว่าอันเนี้ยน่ารักมาก บิงอะดูของซาเปา ซาเปาก็แบบมีหลายลายที่น่ารัก แล้วคือเขาชอบไป collab กับพวกดิสนีย์ แต่เรามีแล้วไง เราก็เลยแบบเฮ้ยไปดูที่ร้านบัตเทอร์ บัตเทอร์มันจะเป็นร้านอยู่ในใต้ดินฮงแดทางออกเก้า นี่ ผ้าดีแล้วก็ถูกกว่าซาเปานะคะ คือมันเป็นผ้าที่แบบดูใส่สบายเป็นเซ็ตเสื้อกับกางเกงนี่ น่ารักไหมที่สุด ตัวเนี้ยบอกเลยว่าที่สุดอะตั้งใจมากๆว่าจะเอาไปใส่ที่อเมริกา ยี่ห้อซีนุ่นแซ่บ มาก ซื้อในร้าน Visual Aid นะคะ อันนี้ก็เป็น Korean brand เหมือนกัน น่ารักมากตัวเนี้ยแต่ราคาก็คือแอบโหดร้ายแต่บิงว่าใส่แล้วแซ่บบิงว่าไซส์อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะใส่พอดีแล้วดูเป็นเกาะอกที่แบบใส่แล้วคงสวยอะผ้ามันจะเป็นผ้าแนวแบบตาข่ายอะถ้าใครชอบแนวแซ่บๆอะไปซื้อแบรนด์นี้นะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆ นอกจากพวกเสื้อผ้าอันเนี้ยที่บิงได้ของแบรนด์มา บิงก็มีได้ตามพวกฮงแดหรือว่า เอ พี เอ็ม Lux ก็จะมีได้ชุดแบบแทบร้องขอชีวิตตอนได้คือบิงต้องกัดฟันซื้อสองชุดอะเพราะไม่ขายแล้วคือเราอยากได้มาก เราก็ได้กระโปรงมาแล้วรู้สึกว่ากระโปรงมันน่าจะ match ได้เยอะ แล้วมันก็ match กับเสื้อวินเทจมันจะให้ feeling look เหมือนกับนางเอกเรื่อง Eve ถึงเราจะไม่เหมือนแต่ inner มันจะเป็นวินเทจแล้วเราก็ match อะไรเงี้ยมันก็คือจะปังมาก แล้วก็มีได้อันนี้เป็นร้านร้านหนึ่งในนั้นที่เขายอมขายให้เราในราคา เก้าร้อย บาท คือถ้าใครไปตึกนั้นอะอย่างแรกเลยคือเงินสดต้องพก เพราะว่าไม่รับบัตรเครดิตอะไรใดๆ พูดภาษาจีนได้พูดหลายๆร้านนะขั้นต่ำคือ สอง ตัวต่อแบบ อย่างเช่นเสื้ออยากได้ก็คือต้องซื้อเสื้อ สอง กระโปรงหนึ่งถึงจะยอมขายให้ แล้วก็ถ้าได้บางทีมันก็จะได้ราคาที่ถูกกว่า เพราะว่าตามฮงแดบางร้านเขาก็จะรับตรงนั้นมาขายปลีกอีกทีนึงที่ได้มาจากตามฮงแดบิงก็มีได้พวกแบบเสื้อผ้าแนว วาย ทู เค มา ก็จะมีร้านที่บิงแนะนำก็คือ Vintage b o u คือน่ารักมากๆ แล้วก็มีได้เป็นพวกเนคไทของ Burberry แล้วก็มีได้เสื้อ Burberry มาในราคาแบบน่ารักแล้วมันลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ก็ถือว่าคุ้มนะ ส่วนใหญ่เป็นร้านวินเทจมือสองที่บิงคิดว่าของค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายมากๆ อยากให้ทุกคนแวะไปดูเหมือนกันเพราะว่าน่าจะได้เสื้อผ้าติดมือกัน แต่ว่าก็ต้องทำใจอย่างหนึ่งว่าจะสตาร์ทที่ประมาณแบบ ห้าร้อย แปดร้อย เก้าร้อย up แต่ถ้าใครชอบ วาย ทู เค อ่ะไปเลยฮงแดร้านวินเทจสวยทุกร้าน ก็ถ้าไปเกาหลีอ่ะโวดาน่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เราอ่ะคิดว่าทุกคนจะต้องไปซื้อ เพราะว่ามันเป็นที่หนีบผมแบรนด์เกาหลีเลยเนาะได้อันนี้มาเป็นอันเล็กก็จะเป็นเซตมาให้แบบนี้ อยู่ที่ Olive Young นะคะ Olive Young อาจจะมีเยอะสุดแล้ว แล้วก็มีหลายไซส์ให้เลือกจะมี mermaid ก็มีมีเป็นลอนก็มีแต่ว่ายี่ห้อเนี้ยถ้าเป็นลอนมันก็จะสตาร์ทที่ สามสิบหก มิลลิเมตร ก็จะแอบใหญ่นิดนึง ยิ่งช่วงนี้ผมสั้นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็คือควรมีแล้วมันก็เบากระเป๋าด้วย ที่ชอบคือเขามีไอ้ที่ใส่มาให้อะก็ถ้าใครไป Olive Young นะคะ มีให้เลือกเยอะมาก และนี่คือถุงเครื่องสำอางและคอนแทคเลนส์ที่ควรมี อันนี้คือได้มาแบบจุกเครื่องสำอาง F ไหม F คอนแทคเลนส์ F เพราะว่าคอนแทคเลนส์เนี่ยโปรโมชั่นเยอะ แล้วแบบบางทีคู่นึงตก ร้อยห้าสิบ บาท คอนแทคเลนส์โอเลนก่อนละกัน เป็นรุ่นที่บิงชอบมาก แล้วบิงรู้สึกว่าใส่แล้วสวย ก่อนหน้านี้มันจะมีออกรุ่นวีวีลิงมา แต่บิงรู้สึกว่ารุ่นนั้นเนี่ยมันใหญ่ไป คือถ้าใครตาเล็ก ไม่ชอบใส่ใหญ่เหมือนไข่ห่าน ชอบมีความธรรมชาติ เราขอแนะนำโอเลนเรียวลิงก็จะมีทั้งสีเทาแล้วก็สีน้ำตาล มีทั้งแบบ one day แล้วก็เป็นแบบรายเดือน อันนี้ก็จะมีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งรายวันก็คือใส่สบาย แล้วก็สวยไม่ใหญ่เกินใส่ไปเที่ยวกลางคืนอะ เข้า อันนี้เป็นรุ่น Scandi เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ฮิตมาก ๆ ที่โรเซ่ใส่สี olive ก็คือเฟิร์นชอบใส่แล้วเฟิร์นก็แนะนำมา ก็สวยนะ แต่ว่าถ้าใครเป็นคนที่แบบตาดำเล็ก ไม่ชอบความตาดำลอยอ่ะ อันเนี้ยแอบรู้สึกว่าใส่แล้วตาดำเล็กไปนิดนึงอ่ะ มันไม่มีขอบมันก็จะดูเล็ก แต่ว่าก็สวยแล้วก็หนึ่งแถมหนึ่งราคาดีมาก คู่หนึ่งตกประมาณแบบไม่ถึง สามร้อย ต่อไปนะคะ อันนี้ของเลนส์ทาวเอาจริงๆเลนส์ทาวบิ๊กชอบกว่าโอเลนเพราะบิ๊กรู้สึกว่าคอนแทคเลนส์มันเยอะแล้วก็หลากหลายรุ่นไหนที่เป็นรายปีที่ไทยที่นั่นมีหมดแต่บางทีก็แพงกว่าที่ไทยงงปะแต่ว่าก็ถือว่ามีโปรโมชั่นเยอะอยู่รุ่นที่บิ๊กแนะนำเลยนะสองสี่เจ็ด รุ่นนี้จะเป็นแบบ one day เดี๋ยวบิ๊กจะขึ้นตอนใส่ของแบบนางแบบหรืออะไรอย่างงี้ให้ดู คืออันนี้สวยมากแล้วก็ใส่สบายมาก ขนาดกำลังพอดี อันนี้มัน ดี ไอ เอ ประมาณ สิบสี่จุดศูนย์ สวยจริงนัวมาก คือมันจะมีสี olive สีเทาแล้วก็สีน้ำตาลสวยทุกสี แต่สีเทาถ้าไม่แต่งหน้าใส่แล้วบอกเลยว่าผี ก็แนะนำว่าให้ซื้อสีเขียวกับสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ได้รุ่นนี้มา Clover Bing มันจะเป็นรุ่นที่แบบ glitter อะอยู่ในคอนแทคเลนส์อะแล้วก็ขนาดกำลังดี อันนี้ ดี ไอ เอ อยู่ที่ สิบสี่จุดสาม แต่ว่ามันจะไม่เข้มมาก เพราะฉะนั้นใส่ออกมาแล้วมันจะทำให้ตาเราดูมีประกาย ควรมาก อันนี้อันนี้อันนี้รุ่นใหม่ สิบสองจุดแปด แล้วก็เป็นรุ่นที่บิงคิดว่ามันน่าจะมีความคล้ายกับคอนแทคเลนส์ไต้หวันที่เราชอบ รุ่น โอ ทู โอ ทู Color นะคะ ส สิบสี่จุดสอง เตะตาตั้งแต่แคตตาล็อกแล้วอะว่าสวย แล้วก็อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เราชอบ Choco Pong เป็นรุ่นขายดีของ Lens Town นะคะ ก็จะเป็นรุ่นตัดขอบ ใครชอบตัดขอบอะก็ไปที่ Choco Pong สวยทุกสีเลย อันนี้จะเป็นสีแบบ choco แล้วก็เป็นอีกสีหนึ่งจะเป็นสีออกน้ำตาล สวยมาก นี่เป็นน่าจะเป็นรุ่นใหม่ ชื่อรุ่นว่า Rose Swan รุ่นนี้ขนาดจะอยู่ที่ สิบสี่จุดสาม ก็อาจจะแอบใหญ่นิดนึง แล้วก็มีขอบ เวลาเลือกลายคอนแทคเลนส์ถ้าเป็นคนที่ตาโตก็ใส่แบบที่ไม่มีขอบ หรือถ้าใส่แบบมีขอบมันได้หมด แต่ถ้าเป็นคนอย่างเราตาเล็กอะเราจะเลือกสีที่มันไม่อ่อนมากจนเกินไป คือเวลาไปเลือกซื้อที่เกาหลีเขาจะมีตาทิปให้ เขาก็จะลองแปะให้ดูว่าเออมันใส่แล้วเป็นยังไง ซึ่งบางอันอะถ้ามันอ่อนมากเวลามันไม่แต่งหน้าอะไรเงี้ยมันจะแบบ ปกติชอบซื้อสีก็จะเป็นสีน้ำตาล สีเทา แล้วก็สี olive แบบออกโทนเขียวๆ มันจะใส่แล้วสวย อันเนี้ยเป็นรุ่นที่หายากมากในไทย เพราะว่า Clio อ่ะมันไม่มีในไทย และรุ่นเนี้ยคน review เยอะมากว่าดีมาก แล้วมันหนึ่งแถมหนึ่งใน Olive Young เป็น Q Lashes Super Proof Mascara คือมันจะมีรุ่น Long Curling กับ Volume Curling ซึ่งสองอันเนี้ยฮิตหมดทั้งสองอัน เรียกได้ว่าร้านพีอะไรเงี้ยก็หมด คือเราหามาสักพักแล้ว แต่เลยไม่ได้ลอง
เขาบอกขนตายาว งัดขนตาที่สุด
เดี๋ยวลองใช้แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวจะขึ้นรูปข้างๆให้ว่ามันงัดจริงไหม คือหนึ่งแถมหนึ่งแล้วคือคุ้มมากอะคือตกอันละไม่ถึง สองสามร้อยอะก็เลยซื้อมาตุน อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แนะนำคือถ้าแบรนด์เนี้ยงานตาต้อง Clio Extreme Gel Presso Pencil Liner คือบินถาม บี เอ ที่ Olive Young มาเขาบอกว่าอันนี้ขายดี นี่แล้วก็ได้อันนี้ Pencil Liner เป็นรุ่นดังของ Clio เคยใช้แล้วดีมากจริงๆ แนะนำว่าถ้าไปก็ต้องซื้อสี brown สวยมาก แล้วก็ได้อันนี้มานะคะ เป็นไฮไลท์ของ Clio สี Gold Sheer แล้วก็ราคาดีด้วยมันชอบลดใน Olive Young ต่อไปอะลิปสติกของบานิลาที่ปอมบอกว่าแบบเฮ้ยมึงมันดีมาก มันบอกว่าสีที่สวยคือ บี อี ศูนย์หนึ่ง ที่มันชอบมาก มันบอกมันใช้หมดไปสองแท่งแล้ว คือ packaging นางจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะขึ้นรูปตอนใช้ให้ดูนะคะ จริงๆอะสวยหลายสีเลยนะของบานิลารุ่นนี้แล้วก็ไปซื้อที่นั่นอะถูกด้วยแบบราคาดีกว่าซื้อที่ไทย ลองใช้ของปอมมานานแล้วรู้สึกว่าเออเนื้อมันน่าจะใช้ดีแล้วก็สีสวยด้วย อันนี้ก็เป็นสี บี อี ศูนย์สอง อืม ไม่ตกล่อง สวย มาถึง Romand ไปถึงถิ่นไม่ตำได้ไง palette สีออกใหม่ค่ะทุกคน สวยมาก อันนี้เป็นสีใหม่นะ สี่ศูนย์แปด Peach Dahlia Garden เป็นโทนแบบส้มๆพีชๆซึ่งก็จะไม่ซ้ำกันเราบิงชอบ palette Romand มาก เพราะว่ามันใช้ดีมากๆนะ แล้วมันมีหลายสีให้เลือก คือเอาตอนนี้เก็บครบทุกสีแล้ว ตั้งแต่เบอร์หนึ่งยันเบอร์เนี้ย มันเป็น palette ที่ถูกแล้วดี แล้วราคาแบบ ห้าร้อย หกร้อย อะไรเงี้ย ถามว่าควรไหมควรมาก แล้วก็มี item ให้เลือกเยอะอันนี้ได้ลิปมาเป็นรุ่น Juicy Lasting Tint นะคะ สี ยี่สิบเก้า Papaya Jam คือมันเป็นสีที่บิงคิดว่าบิงน่าจะยังไม่มี ใช้พวกแบบ tint อะไม่มีอันไหนแบบใช้ดีเท่ายี่ห้อนี้แล้วมันฉ่ำมากแล้วมันสวยมาก อ่ะ มาถึงอันต่อไปที่ได้มานะคะ และอยากป้ายยาว่าควรซื้อมากใน Olive Young ยี่ห้อ H I N C E แพ็กเกจเขามาในคอนเซปต์สวยหรูดูแพง เปิดมาปุ๊บ สีแบบลงตัวมากแล้วมันไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนทำสีเขียวเนี้ยแต่งออกมามันน่าจะสวยนะ แล้วมันดูเป็นสีที่แบบเขียวไม่สะเดิดเขียวแบบลงตัว everyday look ได้แล้วรวมๆกันทุกสีคือสวยมาก palette ดีมาก อันนี้จะราคาแรงหน่อยกว่า Romance จะอยู่ที่ประมาณเกือบพันนะทุกคนแต่ว่าสวย แล้วก็ได้เป็นคอนซีลเลอร์เขาบอกว่าตัวนี้ดังจะเป็นตัว Second Skin นะคะ Cover Concealer อันนี้คือเราเลือกแบรนด์มาแบบค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีในไทยนะ อันนี้ของ S พวกแล้วคือช็อปที่นั่นของมันเยอะมาก แล้วแบรนด์นี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เหมือน Clio คือต้องซื้อเพราะว่ามันสวยบัตรแบบ packaging มันน่ารักมากยี่ห้อเนี้ยน่ารักปะดูดิ คือช่วงเนี้ยเขานิยมปัดสี blush on แบบอ่อนๆ บิงลองแล้วบิงรู้สึกว่ามันสวย คือแบบวันไหนแต่งหน้าเบาๆอะแต่งตาเต็มๆ ปัดแก้มอ่อนๆ พอก็คือปัง ก็มีได้ cushion มา คือ cushion อะใช้ดีมาก Pro Tailor B Velvet Cover Cushion กล่องมันอะจะมี cushion แล้วก็จะมี refill ให้ ราคาดีแล้วก็ใช้ดี แต่ว่าสีเข้มสุดคือสี tan บิงใช้สี tan ขาวมาก อ่อนกว่านี้ใช้ไม่ได้เลยลองแล้วคือลอยมาก ใครสีผิวประมาณบิงอะซื้อได้ แต่ว่าถ้าสีผิวเข้มกว่าเราอะไม่มี แต่ว่าถ้าใครหาแบบทนๆหน่อย เป็น cushion ใช้ง่ายๆ แล้วก็ matte อะของ S Pure ก็คือดีเหมือนกัน แล้วก็มีได้ลิปอันนี้นะคะของ S Pure คือบิงเห็นคน review แบบเยอะมากๆ แล้วรู้สึกว่ารุ่นเนี้ยมันปัง คือ packaging มันสวยด้วยนะแบรนด์เนี้ย สวยปะสวย แล้วเขาบอกอันเนี้ยขายดี แบรนด์เนี้ยก็จะเป็นแบรนด์ที่ชอบลดประมาณ ยี่สิบ หรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์แนะนำว่าให้ซื้อตอนลด อันนี้จะเป็นสี บี อาร์ เก้าศูนย์หนึ่ง Nutty นะคะ จะเป็นรุ่น lip tint ชาย ทาไปผับอันเนี้ยเหมาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มา haul ของช้อปปิ้งจากเกาหลีนะคะ ว่าได้อะไรมาบ้าง เราก็เลือกแบรนด์ที่แบบคิดว่าเพื่อนๆน่าจะซื้อกันง่ายๆมาฝากนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป vlog เกาหลีพาช็อปย้อนกลับไปดู อี พี หนึ่งและ อี พี สอง บ๊ายบาย